คันนา2 เมตรครับ ปลูกต้นสักทองโตบ้างไม่โตบ้าง นี่ชุดพี่ครับ นี่ชุดน้อง ปลูกแซมกันไปนะครับ เป็นบรรยากาศยามทุ่ง ยามเย็น นี่ครับต้นสักทอง บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา มีเสียงเก็บ มีเสียงเขียด มีเสียงกบ บรรยากาศทุ่งนายามเย็น ต้นสักทองครับก็เริ่มเติบโตแล้วนะครับ นี่โดยเฉพาะต้นนี้ต้นมุมนะครับ อีกประมาณสัก15 ปี 20 ปีนะครับ ก็จะได้เก็บใช้ไม้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ